กลับมาอีกแล้วแม่เพนก็จะมาทักทายสบายดีกับ เอฟ ซี ทั้งช่องวันจันทร์วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองห้าหกแปด เหมือนเดิมนะคะ คลิปนี้แม่เพนได้แนวทางฮานอยแยกฮานอยรวม มาเพิ่มเติมให้กับ เอฟ ซี ทั้งช่องได้เอาไปเป็นแนวทางกันอีก หก สำนักด้วยกันนะคะ ก็คือของตาปากน้ำโพเขาฝากมาสุดใจพารวยน้องเพชรนำโชคเนาะหลังจากน้องเพชรนำโชคหายไปสองมือนะคะ มือนี้ก็ได้มาแล้วเนาะแล้วก็สุดใจพารวยเนาะหมอดูเลขเด็ดเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบคลิปนี้เนาะอย่าลืมนะคะ เบิ่งคลิปให้จบแล้วก็กดไลค์กดแชร์คนละสามไลค์สามแชร์ให้ในเด้อค่ะเนาะช่วงนี้งานก็บ่ค่อยดี เงินก็บ่ค่อยดี <laughs> เลขก็บ่ค่อยถูก <laughs> เนาะ เอฟ ซี เนาะซอยกันแน่ค่ะซอยดันซอยยูซอยแชร์ให้แน่เด้อค่ะเนาะ <coughs> มาค่ะ เดี๋ยวแม่เพ็ญให้ เอฟ ซี ทางช่องมาเบิ่งผลฮานอยเมื่อวานนี้กันก่อนนะคะสำหรับนอยพิเศษเมื่อวานนี้นะคะ นอยพิเศษนะคะ บนออกหกสามล่างออกสี่ฮานอยปกติออกเก้าหกล่างออกสี่เจ็ดส่วนฮานอย วี ไอ พี บนออกแปดสามห้าล่างออกสี่สองนะคะหมอดูเลขเด็ดเมื่อวานนี้วิ่งลูดเด่นสามกับหกวิ่งลูดมาทั้งสองตัว แต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้บอเข่านะคะเนาะสามมาหกมาจับคู่ให้บอเข่าเมื่อวานนี้ แม่ลิ้วพารวยวิ่งลูดเด่นเก้ากับหกมาที่หกก็จับคู่บอเข่าให้เบิ้ลเก้าเก้าเลขออกหกหกนะคะกลับหัวเนาะสามห้าเลขออกให้สามหกเพิ่นเลขออกสามห้านะคะ เอฟ ซี ส่วนน้องเพชรนำโชควิ่งลูดเด่นเก้ารองหกเมื่อวานนี้บ่ได้ลงคลิปให้เนาะเพิ่นมากก็เลยเขียนส่งในกลุ่มให้เนาะก็เลยจับคู่บอเข่าวิ่งลูดมาที่หกตัวรอง สุดใจพารวยวิ่งลูดเด่นห้ารองเก้าเมื่อวานนี้ห้ามาจับคู่ให้บอเข่าเนาะตาปากน้ำโพฮานอยรวม วิ่งลูดเด่นห้ากับแปดมาที่ห้าจับคู่ให้เข้าอยู่เนาะให้มาห้าสามเลขออกสามห้าบนของฮานอย วี ไอ พี หนึ่งฮานอยนะคะเนี่ยค่ะออกตัวกลับ ส่วนฮานอยแยกของตาปากน้ำโพวิ่งลูดมาหนึ่งฮานอยเมื่อวานนี้เนาะก็คือมาที่สองฮานอย วี ไอ พี แต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้บอเข่านะคะเขาฝากมาให้วิ่งลูดเข้าสองฮานอยก็คือเข้าฮานอยพิเศษกับฮานอย วี ไอ พี แต่ว่าจับคู่บอเขาคือกันนะคะ อ่ะเข้ามาเอาตัวเลขแนวทางฮานอยแยกของตาปากน้ำโพวันที่ยี่สิบวันนี้กันต่อเลยนะคะแก้มือขึ้นนะคะ เอฟ ซี ฮานอยแยกตาปากน้ำโพวันนี้นอยพิเศษตาให้รูดที่สี่กับเจ็ดชุดสองตัวสี่สาม สี่ศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดศูนย์ ชุดสามตัวบนสี่เจ็ดสาม เจ็ดสี่ศูนย์ส่วนฮานอยปกติให้รูดที่สี่กับเจ็ดบนล่างชุดสองตัวมีสี่สาม สี่หก เจ็ดสาม เจ็ดหก สามตัวบนสี่เจ็ดหกกับเจ็ดสี่สามส่วนฮานอย วี ไอ พี ตาให้รูดที่หกกับเก้าบนล่างเนาะชุดสองตัวก็จะเป็นหกเก้า หกสอง เก้าเก้า เก้าสอง สามตัวบน เก้าหกเก้าแล้วก็หกเก้าสองนะคะ นี่ค่ะส่วนเมื่อวานของตาวิ่งลูดมาหนึ่งฮานอยก็คือฮานอย วี ไอ พี แต่ว่าตาจับคู่ให้บอเข่าเนาะเมื่อวานนี้วันนี้ให้มาใหม่แล้วนอยพิเศษให้ลูดเด่นที่สี่กับเจ็ดนอยปกติลูดเด่นที่สี่กับเจ็ดเหมือนกันแล้วก็ฮานอย วี ไอ พี ให้ลูดเด่นที่หกกับเก้าบนล่างนะคะอ่ะ ไปต่อฮานอยแยกเขาฝากมาวันนี้นอยพิเศษให้ลูดเด่นที่สี่กับห้าจับคู่ชุดสองตัวสี่หก สี่เจ็ด ห้าหก ห้าเจ็ด สามตัวบนสี่ห้าเจ็ดกับห้าสี่หกส่วนฮานอยปกติให้ลูดที่สามกับสี่บนล่างชุดสองตัวสามสอง สามสาม สี่สอง สี่สาม ชุดสามตัวบนก็คือสามสี่สามกับสี่สามสองส่วนฮานอย วี ไอ พี ให้ลูดที่สี่กับห้าบนล่างชุดสองตัวสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง สามตัวบนสี่ห้าหนึ่งกับห้าสี่ศูนย์นะคะ เมื่อวานเนาะของน้องเอ่อของเขาฝากมานะคะ วิ่งลูดเข้าสองฮานอยก็คือมาฮานอยพิเศษกับฮานอย วี ไอ พี จับคู่ให้โบเขานะคะเมื่อวานนี้วันนี้นอยพิเศษให้วิ่งลูดเด่นมาที่สี่กับห้านอยปกติวิ่งลูดเด่นที่สามกับสี่ ส่วนฮานอย วี ไอ พี วิ่งลูดเด่นที่สี่กับห้าบนล่างนะคะสามฮานอยอ่ะแคปหน้าจอเด้อค่ะฮานอยแยกได้ไปแล้วสองสำนักเนาะของเขาฝากมาและตาปากน้ำโพ เดี๋ยวพาไปตามฮานอยรวมกันต่อนะคะ อ่ะได้หรือยังไปต่อค่ะ มาต่อที่ฮานอยรวมของพ่อหมอดูเลขเด็ดก็ได้ลงคลิปไปแล้วเนาะอยู่ในคลิปอ่าลาวเนาะก็ได้ลงไปแล้วแต่ว่าแม่เพ่นยัน เอฟ ซี บ่เห็นก็เลยเอามาลงในนี้ให้อีกตืมเทือนึงเนาะหมอดูเลขเด็ดวิ่งลูดบนล่างเด่นสี่กับแปดจับคู่ชุดสองตัวสี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสามนะคะเบอร์โทรติดต่อหาพ่อเด้อผู้ใดอยากได้แนวทางฮานอย ปกติกับฮานอย วี ไอ พี ก็โทรไปหาพ่อได้ทุกเมื่อทุกเวลานะคะเพิ่นว่ามีโค้งสุดท้ายให้ก่อน อ่า ทุกมือนะคะเพิ่นว่าเนาะอ่ะเมื่อวานวิ่งลูดเข้าทั้งสองตัวจับคู่บ่เข้ามื้อนี้ให้มาใหม่เป็นวิ่งลูดบนล่างเด่นที่สี่กับแปด ชุดสองตัวมีสี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สามนะคะเบอร์โทรติดต่อศูนย์ เก้า แปด แปด หก ศูนย์ แปด แปด สี่ หนึ่งนะคะ มาต่อที่ของสุดใจพารวยวันนี้วิ่งลูดบนล่างเด่นเก้ารองแปดจับคู่ชุดเน้นสองตัว เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า ห้าชุดรองสองตัวบนล่างก็แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด ห้านะคะของสุดใจพารวยวันนี้ เมื่อวานสุดใจพารวยวิ่งลูดเด่นห้ารองเก้าตัววิ่งตัวลูดมาตัวเด่นห้าแต่ว่าจับคู่บ่เข่าเนาะ วันนี้ให้มาใหม่เป็นวิ่งลูดเด่นที่เก้ารองแปดจับคู่ชุดเน้น เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า ห้าชุดรอง แปด หนึ่ง แปด ศูนย์และแปด ห้า มาแคปหน้าจอเอาฮานอยรวมหมอดูเลขเด่นและสุดใจพารวยนะคะ แคปหน้าจอเลยจ้า อ่ะโอเคค่ะไปต่อเนาะมาต่อที่ฮานอยรวมของตาปากน้ำโพวันนี้ตาให้วิ่งลูดบนล่างมาสี่กับเจ็ดชุดสองตัวมีสี่ ศูนย์ สี่ สาม สี่ หก สี่ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด หกและเจ็ด เจ็ดนะคะวันนี้เมื่อวานตาทำผลงานออกมาได้หนึ่งฮานอยเนาะให้มาห้า สามเลขออกสาม ห้าบนของฮานอย วี ไอ พี หนึ่งฮานอยวิ่งลูดก็เข้าหนึ่งตัว วันนี้ตาให้มาใหม่เป็นวิ่งลูดบนล่างเด่นที่สี่กับเจ็ดชุดสองตัวก็จะเป็น สี่ ศูนย์ สี่ สาม สี่ หก สี่ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด หกและเจ็ด เจ็ดนะคะ ไปต่อเนาะ อ่ะมาต่อที่ ตัวเลขแนวทางฮานอยรวมน้องเพชรนำโชควันนี้วิ่งลูดเด่นที่เก้ารองสามจับคู่ให้ชุดเน้น เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม ชุดรอง ศูนย์ สาม เจ็ด สาม หนึ่ง สาม ชุดสามตัวบน หก เก้า สาม หนึ่ง เก้า สามนะคะของน้องเพชรนำโชควันนี้เมื่อวานนี้บ่ได้ลงคลิปให้แต่ว่าลงในกลุ่มให้อยู่เนาะวิ่งลูดเข้าตัวรองจับคู่บ่เข่าเมื่อวานนี้ วันนี้ให้มาใหม่เป็นวิ่งลูดเด่นเก้ารองสามนะคะจับคู่ชุดเน้น เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม ชุดรอง ศูนย์ สาม เจ็ด สาม หนึ่ง สาม แล้วก็สามตัวบนให้มาหก เก้า สามกับหนึ่ง เก้า สามเท่านั้นเนาะอ่ะแคปหน้าจอเด้อค่ะฮานอยรวมตาปากน้ำโพและของน้องเพชรนำโชค แคปหน้าจอได้กันหรือยังค่ะ สุดท้ายไปค่ะ ปิดคลิปด้วยฮานอยรวมของแม่ลิ้วพารวย วันนี้ฮานอยรวมของแม่ลิ้วพารวยวิ่งลูดเด่นหกกับแปดบนล่างชุดสองตัว เน้นไปที่ห้าสอง หกแปด ห้าแปด หกศูนย์ แปดศูนย์ ส่วนชุดรองสองตัวก็คือห้าหก หกสอง ห้าสาม แปดสอง แปดสามนะคะ เมื่อวานของแม่ลิ้ววิ่งลูดเด่นเก้ากับหกตัววิ่งตัวลูดมาหนึ่งตัวก็คือมาหกนั่นเอง แต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้โบเข่า สำหรับวันนี้วิ่งลูดเด่นหกเด่นหกกับแปดบนล่างนะคะ จับคู่ชุดเน้นสองตัวเป็นห้าสอง หกแปด ห้าแปด หกศูนย์ แปดศูนย์ ชุดรองห้าหก หกสอง ห้าสาม แปดสอง แล้วก็สามสาม เบอร์โทรติดต่อหาแม่ลิ้วนะคะ สนใจดูดวงกับแม่ก็โทรไปที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ สาม เก้า สอง หนึ่ง แปด หก นะคะ อ่ะร่วมด้วยช่วยกันนะคะ แม่เพ็ญก็ช่วยเท่าที่แม่เพ็ญช่วยได้เนาะค่ะบ่ว่าแต่อาจารย์ใดสำนักใดขอร้องมาเนาะหรือว่าเพิ่นขอให้ซอยบ่แม่นเพิ่นขอร้องดอกเพิ่นขอให้ซอยนะคะ เอฟ ซี แม่เพ็ญก็บ่แบบ เอฟ ซี บางคนก็บ่เข้าใจเนาะบางเทื่อก็ เฮาได้คุยกับแต่ละเซียนแต่ละอาจารย์แล้วเฮาก็มีความรู้สึกว่า สงสารเพิ่นก็มี มุมของเพิ่นที่ลำบากและก็ยากนะคะ เอฟ ซี เนาะคือคือแม่เพ็ญนี่แหละบาง บางช่วงก็ลำบากก็ลำบากอีหลีเนาะบางช่วง มันถึกช่วงที่เฮาไปมาหาได้ง่ายมันก็โอเคนะคะก็บ่ได้ต้องการความช่วยเหลือจากไผเนาะ ถ้าว่าช่วงใดเฮาติดขัดอีหลีนี่โอ๊ย ต้องการอีหลีเด้อค่ะ เอฟ ซี เนาะทั้งต้องการกำลังใจทั้งต้องการคนช่วย นะคะ เอฟ ซี จังใดจังใดก็เป็นกำลังใจให้กันทุกท่านทุกคนทั้งผู้ให้และผู้รับนะคะเนาะอย่าว่ากันเนาะค่ะ เอฟ ซี ซอยเหลือกันไปละดีที่สุดแล้วนะคะอ่ะเฮงเฮงรวยรวยปังปังกันยกช่องนะคะ ทั้งแนวทางฮานอยและลาววันนี้ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ